คำเตือน วิดีโอนี้แนะนำให้รับชมเพื่อความสนุกและความบันเทิง เด็กต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรเล่นหรือทำตาม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับผม ก็เดี๋ยววันนี้นะครับเราไป เล่นเกมที่ค่าย PG เหมือนเดิมครับ แล้วก็เป็นเกมที่ชื่อว่า เกม Jack Frost's Winter ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ก่อนอื่นเลยครับ เดี๋ยวผมขอปรับ bet ไปที่120แล้วกันครับ เงียบอยู่ครับ รอบแรก โอ้โห รอบ2รอบ3ก็เงียบเลยครับ มันจะเข้าหน้า free spin นะครับ มันต้องมี เป็นรูปที่มันขึ้นว่า free spin นะครับ ครบ3ตัวนะครับ มันก็จะเข้าหน้า free spin โอ้โห เงียบเลยครับ ยังไงครับจังหวะนี้ ไหลไปครับ คูณ3ครับ ได้มา720ครับ Free spin มา1ครับ โอ้โห ได้มา192ครับ2ตัวแล้วครับ free spin ไม่มาครับ ได้มา396 free spin ครับ มาอีกแล้วครับ ได้มา168ครับ ได้มา144ครับ ได้มา96ครับ ได้มา576ครับ free spin ไม่มาเลยครับ ได้มา216ครับ ได้มา252ครับ216ครับ ไปอีกครับ ไปครับ ได้มา1,440ครับ ได้72ครับ โอ้ย192ครับ144ครับ ไปอีก ไปอีก อีกตัวเดียว โอ้โห ไม่มาครับ ได้มา864ครับ ได้มา264ครับ อีกตัวนึงสวยครับ เข้าหน้า free spin ครับ ไป เหลือ8ครั้งครับ ได้มา264ครับ ต่อยังไง ได้คูณมา1ครับเป็นคูณ4แล้วนะครับตอนนี้ คูณ5ครับ 1,800 ครับ เหลือ5ครั้งครับ ได้มาอีก 1,680 ครับ ได้ 1,320 ครับ เหลือ2ครั้งครับ ได้อีก 300 ครับ ครั้งสุดท้าย ไม่มาครับ ก็ได้มาทั้งหมด 5,364 ครับ ไปเดี๋ยวเราไปต่อกันดีกว่าครับอีกสักนิด เงียบเลยครับ 3ไปละ ได้มา 1,620 ครับ 72 ครับ ไปอีกไปอีกไปอีก สวยไปอีกครับ โอ้โห ได้มา 1,440 ครับก็ไปลองเล่นกันดูก็ได้ครับสำหรับเกมนี้กับบวกมา 4,968 นะครับ เว็บ IMI 555 ก็เป็นเว็บที่ผมเล่นประจำอยู่แล้วนะครับเว็บนี้เนี่ยมีสล็อตมีค่ายสล็อตนะครับให้เราถึง 14 ค่ายครับก็เป็นค่ายชั้นนำทั้งนั้นนะครับที่สำคัญนะครับเว็บเนี้ยไม่ต้องโยกเงินเข้าออกให้เสียเวลาเลยครับและก็เว็บนี้นะครับฝากถอนแบบ auto นะครับ ลิงก์สมัครอยู่ใต้คลิปเหมือนเดิมครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ